เรียนดี กีฬาเด่น เน้นวินัย ใฝ่คุณธรรม นำประชาธิปไตย ไร้มลภาวะ คำขวัญที่สืบสานมานานกว่า แปดสิบแปด ปีของรั้วเหลืองขาวแห่งนี้ โรงเรียนวัดปรังกาสี ตั้งอยู่เลขที่ สิบสี่ทับสี่สิบแปด หมู่ สาม ตำบลท่าขนุน อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี บนพื้นที่ ยี่สิบ ไร่แห่งนี้ ได้ทำการเปิดการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลปีที่ สอง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ภายใต้อัตลักษณ์ของโรงเรียนที่ว่า มีวินัย สุจริต จิตอาสา โรงเรียนวัดปรังกาสี เป็นโรงเรียนขยายโอกาส บริหารงานโดยนางพัชราดีล่า ผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะผู้อำนวยการเชี่ยวชาญ นายธงชัยบุญธรรม รองผู้อำนวยการโรงเรียนวัดปรังกาสี ตลอดจนคณะครูและบุคลากรทางการศึกษารวมทั้งสิ้น สี่สิบสาม คน ขอนำเสนอแบบรายงานผลการปฏิบัติงาน การดำเนินงานโรงเรียนปลอดบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้า ซึ่งทางโรงเรียนวัดปรังกาสีได้รับรางวัลโรงเรียนต้นแบบปลอดบุหรี่ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทางโรงเรียนวัดปรังกาสีจึงได้มีการดำเนินงานมาอย่างต่อเนื่อง โดยสรุปผลการดำเนินงานออกเป็น สาม ด้านดังนี้ หนึ่ง ด้านบรรยากาศและสภาพแวดล้อม โรงเรียนวัดปรังกาสีดำเนินการจัดบรรยากาศด้านสถานที่โดยการติดป้ายและสติกเกอร์โรงเรียนปลอดบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้าตามที่กฎหมายกำหนดในทั่วทุกบริเวณที่เห็นเด่นชัด เช่น บริเวณด้านหน้าประตูทางเข้าออกทั้งสองทาง บริเวณทางขึ้นลงบันไดอาคารเรียนทุกอาคาร รวมถึงจัดให้มีสัญลักษณ์ห้ามสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า ในระยะ ห้า เมตร จากประตูทางเข้าออกของโรงเรียน มีการติดตั้งกล้องวงจรปิดบริเวณจุดอับของห้องน้ำชาย ปรับปรุงภูมิทัศน์ข้างอาคาร เก็บอุปกรณ์การเกษตรให้ปลอดโปร่ง มีแสงสว่างเพียงพอง่ายต่อการมองเห็น มีการล็อกประตูหลังอาคาร สาม และติดป้าย เขตอันตรายห้ามเข้าในบริเวณที่มุมอับ ที่เอื้อต่อการสูบบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้า มีกระบวนการเฝ้าระวังไม่ให้มีการสูบบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้าอย่างเป็นระบบด้วยการร่วมมือของครู บุคลากรทางการศึกษาและนักเรียน โดยการจัดตั้งคณะกรรมการปฏิบัติหน้าที่ดูแลความปลอดภัยของนักเรียนและสถานที่ราชการ มีการจัดตารางเวรของนักเรียน เจน แซด ในการตรวจตราตามสถานที่ต่างๆ ช่วงเวลาพักกลางวัน และรายงานการดำเนินงานแนวทางการป้องกันและควบคุมบุหรี่ไฟฟ้าในสถานศึกษาประจำเดือน ต่อหน่วยงานต้นสังกัดประจำทุกเดือน โรงเรียนวัดปรังกาสีได้จัดทำประกาศนโยบายสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า กัญชา และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เป็นลายลักษณ์อักษรติดตั้งในบริเวณอาคาร หนึ่ง และอาคาร สี่ ที่เห็นเด่นชัดและเผยแพร่ในช่องทางออนไลน์ คือ เพจ เฟซบุ๊ก โรงเรียนวัดปรังกาสี และกลุ่มไลน์บ้านปรังกาสีหมู่ สาม เพื่อแจ้งให้ทราบโดยทั่วกัน มีการจัดพื้นที่เฉพาะเพื่อการเรียนรู้โรงเรียนปลอดบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้าโดยโรงเรียนวัดปรังกาสี ได้จัดทำห้องศูนย์การเรียนรู้เพื่อโรงเรียนปลอดบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้า เพื่อใช้ในการเผยแพร่ข้อมูลโรงเรียนปลอดบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้า นอกจากนี้ยังเป็นจุดให้คำปรึกษาให้นักเรียนที่มีพฤติกรรมเสี่ยง รวมถึงมีการจัดบอร์ดความรู้เกี่ยวกับบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้าใต้อาคาร สี่ และในห้องเรียน สอง ด้านบุคลากร ผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษาที่ทดสอบความรู้ผ่านเกณฑ์ที่กำหนดในรูปแบบออนไลน์ Google Form พบว่าผ่านเกณฑ์ทั้งหมด สี่สิบสาม คน คิดเป็นร้อยละร้อย และมีเจนตคติเกี่ยวกับการไม่สูบบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้าอยู่ในระดับดี คะแนนเฉลี่ยอยู่ที่ ห้าจุดศูนย์ศูนย์ คิดเป็นร้อยละร้อย นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ที่ทดสอบความรู้เรื่องบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้าในรูปแบบออนไลน์ Google Form จำนวน ห้าร้อยแปดสิบสาม คนพบว่าผ่านเกณฑ์ที่กำหนดทั้งสิ้น ห้าร้อยสามสิบเจ็ด คน คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบสองจุดหนึ่งหนึ่ง และการวัดเจนตคติเกี่ยวกับการไม่สูบบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้าสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม อยู่ในระดับดี คะแนนเฉลี่ยอยู่ที่ ห้าจุดศูนย์ศูนย์ จำนวน สองร้อยสามสิบ คน คิดเป็นร้อยละร้อย และนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม เจนตคติเกี่ยวกับการไม่สูบบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้าอยู่ในระดับดี คะแนนเฉลี่ยอยู่ที่ สี่จุดหกแปด จำนวน ห้าร้อยหกสิบห้า คน คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบหกจุดเก้าหนึ่ง ผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษาสามารถถ่ายทอดความรู้เรื่องบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้า และการดำเนินงาน เจ็ด มาตรการเพื่อโรงเรียนปลอดบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้าร้อยละร้อย นักเรียนแกนนำ Gen Z สามารถถ่ายทอดความรู้เรื่องบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้า และการดำเนินงาน เจ็ด มาตรการเพื่อโรงเรียนปลอดบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้าร้อยละเก้าสิบ ผู้ปกครองมีความรู้ความเข้าใจเรื่องบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้าเป็นอย่างดี สามารถสื่อสารถ่ายทอดความรู้ต่างๆ แก่นักเรียนได้ในทุกระดับชั้นร้อยละเก้าสิบ โรงเรียนวัดปรังกาสีมีการเผยแพร่ความรู้ในเรื่องกิจกรรมและนวัตกรรมเพื่อโรงเรียนปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้าให้กับโรงเรียนและหน่วยงานอื่นผ่านช่องทางออนไลน์ได้แก่ กลุ่มไลน์ผู้ปกครองห้องเรียนต่างๆ เพจ เฟซบุ๊ก โรงเรียนวัดปรังกาสี และทางออนไซต์ในกิจกรรมเปิดบ้านวิชาการและจัดตั้งศูนย์การเรียนรู้ภายในสถานศึกษา สาม ด้านกิจกรรมและกระบวนการ โรงเรียนวัดปรังกาสีมีกระบวนการป้องกันการเกิดนักสูบหน้าใหม่โดยการดำเนินงานตาม เจ็ด มาตรการ เพื่อโรงเรียนปลอดบุหรี่อย่างเป็นรูปธรรม ชัดเจนและต่อเนื่อง เพื่อให้นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจตระหนักถึงโทษและพิษภัยของบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้า โดยจัดตั้งคณะกรรมการดำเนินงานโรงเรียนปลอดบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้า กัญชาและเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อการดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่เป็นกลุ่มเสี่ยง พร้อมทั้งจัดทำรายงานผลการดำเนินงานตาม เจ็ด มาตรการ เพื่อโรงเรียนปลอดบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้าประจำปีการศึกษา สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีกระบวนการช่วยเหลือนักเรียนและผู้ปกครองให้เลิกบุหรี่ ด้วยการคัดกรองนักเรียนและผู้ปกครองเพื่อหากลุ่มเสี่ยง และดูแลช่วยเหลือนักเรียนไม่ให้สูบบุหรี่บุหรี่ไฟฟ้า โดยการจัดตั้งผู้ปกครองเครือข่ายของแต่ละห้องเรียน และจัดตั้งกลุ่มไลน์ผู้ปกครองในทุกห้องเรียน คอยให้คำปรึกษารับส่งข้อมูลข่าวสารต่างๆ มีกระบวนการเฝ้าระวัง หรือดูแลปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของนักเรียน เพื่อป้องกันนักสูบหน้าใหม่ โดยการประสานความร่วมมือกับครูและบุคลากรในโรงเรียน คือ การจัดตั้งคณะกรรมการหรือคณะทำงานโรงเรียนปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ มีกระบวนการส่งเสริมให้บ้านปลอดบุหรี่ โดยการดำเนินกิจกรรมร่วมกับผู้ปกครองและชุมชนในการจัดกิจกรรมให้ความรู้เรื่องโทษของบุหรี่ และการดำเนินงานตาม เจ็ด มาตรการโรงเรียนปลอดบุหรี่ ในกิจกรรมประชุมผู้ปกครอง กิจกรรมประชุมหมู่บ้านปรังกาสี รวมถึงประสานความร่วมมือกับชุมชนในการเฝ้าระวังพฤติกรรมการสูบบุหรี่ของนักเรียน โรงเรียนวัดปรังกาสีมีศูนย์การเรียนรู้เพื่อโรงเรียนปลอดบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้า มีครูแกนนำหลักเป็นผู้คอยให้คำปรึกษา ดูแลสอดส่องพฤติกรรมนักเรียนด้วยนวัตกรรม พี เค เอส Non-Smoke เครื่องตรวจจับควันบุหรี่ผ่านไลน์ โดยมีที่มาจากสภาพปัญหาปัจจุบัน บุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้าเป็นสารเสพติดที่นักเรียนสามารถเข้าถึงได้ง่าย โรงเรียนในฐานะที่เป็นสถานศึกษามีบทบาทหน้าที่สำคัญในการพัฒนาเยาวชน จึงจำเป็นอย่างยิ่งที่จะป้องกันนักเรียนกลุ่มเสี่ยงต่อการสูบบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้า พร้อมดูแลช่วยเหลือให้นักเรียนที่สูบบุหรี่ให้เลิกบุหรี่ ด้วยนวัตกรรมที่มีชื่อว่า ลูกอมดอกหญ้าขาวสมุนไพรเลิกบุหรี่ Smoke Candy มีส่วนผสมหลักเป็นสมุนไพรดอกหญ้าขาวที่มีฤทธิ์ทำให้การอยากบุหรี่ลดลง และเป็นนวัตกรรมที่สามารถเข้าถึงได้ง่ายทุกช่วงวัย จากการทดลองให้นักเรียนที่มีพฤติกรรมสูบบุหรี่ ได้ลองใช้นวัตกรรมลูกอมดอกหญ้าขาวสมุนไพรเลิกบุหรี่ Smoke Candy พบว่า นักเรียนที่มีพฤติกรรมดังกล่าวไม่มีการอยากสูบบุหรี่และเลิกสูบบุหรี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โรงเรียนวัดปรังกาสีได้มีการจัดตั้งชมรม Gen Z โดยให้นักเรียนที่มีความรู้ ความสามารถ ความสนใจ สมัครเข้าเป็นสมาชิกเพื่อเป็นแกนนำในการทำกิจกรรมต่างๆที่เกี่ยวข้อง เช่น กิจกรรมวันงดสูบบุหรี่โลก กิจกรรมวันต่อต้านยาเสพติด กิจกรรมดนตรี กีฬาต้านภัยบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้า กิจกรรมเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับสารพิษ โรคที่เกิดขึ้น โทษทางกฎหมายของการสูบบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้า กิจกรรมการประชุมแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับแกนนำ Gen Z ในโรงเรียนต่างๆ ทั้ง สี่ ภาค เป็นแกนนำในการดำเนินงาน เจ็ด มาตรการโรงเรียนปลอดบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้าทั้งในสถานศึกษาและนอกสถานศึกษา จึงจัดกิจกรรมออกเผยแพร่ความรู้ให้กับโรงเรียนในกลุ่มเครือข่ายทั้ง สาม โรงเรียนได้แก่ โรงเรียนบ้านไร่ โรงเรียนคุรุสภา และโรงเรียนอนุบาลทองผาภูมิ เพื่อให้การแนะนำให้คำปรึกษาในเรื่องการดำเนินงานตาม เจ็ด มาตรการเพื่อโรงเรียนปลอดบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้า ผลผลิตจากการปฏิบัติงานอย่างต่อเนื่องเกี่ยวกับบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และการทุ่มเทแรงกายแรงใจของผู้บริหารครูและบุคลากรทุกท่านตลอดมา โรงเรียนวัดปรังกาสีจึงเป็นสถานศึกษาที่มุ่งเน้นและมุ่งมั่นในการพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพสู่สังคมได้อย่างภาคภูมิ